ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภของเก่าอดีตชาติกลับมา นางเอามาให้แล้วอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองจะไหลมาเทมาประสมเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดของเก่าของอดีตชาติกลับมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังความรู้คาถาเวทมนต์สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาเงินทองบารมีวาสนา นะครับนางเอามาให้แล้ว โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ตกตำแหน่งชะตา ครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินขี่ม้าขาวถือดาบปานประหารศัตรูหมู่มาร แก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ถึงเวลาที่ท่านจะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับแสงสว่างจะส่องแสงลงมาทำให้ท่านประสบเร็จรับทรัพย์โดยโชค ถ้าผมจะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน จะทำอะไรก็ลื่นเริงสังสรรค์ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดรับทรัพย์โดยโชค โอกาสเป็นเศรษฐีเกิดขึ้นในโชคชะตาฟ้าผ่าลงมาแล้วเปี้ยง ครับผมปัญหาต่างๆมีเอาไว้เพื่อปะทะ แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับทุกท่านดูดวงต่อกับหมอภพครับ
โดยพื้นฐานแล้ว ชาวราศีพฤษภมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนทำให้มีนิสัยรักความสวยงามมีรสนิยมรักความบันเทิงและความสนุกสนานแต่ก็เป็นคนมุ่งมั่นละเอียดรอบคอบและรอบคอบในการดำเนินชีวิตพวกเขามักจะรักษาจารีตประเพณีและวัฒนธรรมมีอุปนิสัยดีอ่อนน้อมถ่อมตน ด้านลบคือพวกเขาอาจติดอยู่กับสิ่งเดิมๆจนขาดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์บางครั้งดูประนีประนอมขาดความกระตือรือร้นและมีความเห็นแก่ตัวสูง เดือนมิถุนายนนี้ดวงพระอาทิตย์และดาวพุธกำลังโคจรมาพร้อมกันทำให้ชาวพฤษภได้รับพลังในเชิงบวกค่อนข้างมาก มีพละกำลังและความกระตือรือร้นมีปัญญาความคิดที่แจ่มใสรอบคอบสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างชาญฉลาด เป็นโอกาสดีในการริเริ่มโครงการหรือธุรกิจใหม่ๆดาวอังคารดาวแห่งพลังและความกล้าหาญก็กำลังโคจรอิทธิพลสู่ราศีพฤษภด้วยส่งผลให้มีความกล้าหาญและอดทนเพิ่มมากขึ้นมุ่งมั่นที่จะไขว่คว้าความสำเร็จแต่ก็ต้องระวังอารมณ์รุนแรงซึ่งอาจนำมาซึ่งความขัดแย้ง ด้านการงาน เดือนมิถุนายนนี้เป็นเวลาที่ดีมากสำหรับชาวราศีพฤษภ ในด้านการงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ความละเอียดรอบคอบประสบการณ์อันยาวนานรวมถึงพลังอดทนที่สูงทำงานด้วยความโปร่งใส และตรงไปตรงมาจะประสบความสำเร็จ หากมีแผนงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆชาวพฤษภก็มีโอกาสที่จะนำเสนอ และได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีอาชีพที่เหมาะกับชาวพฤษภเดือนนี้คืองานด้านการสอนการให้คำแนะนำปรึกษางานด้านการตลาดการออกแบบหรือธุรกิจการค้าต่างๆด้านการเงิน ด้วยโชคดีจากการงานส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมีเงินรายได้สม่ำเสมอ และสามารถออมเงินได้มากขึ้นในเดือนนี้อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการลงทุนหรือเปิดธุรกิจใหม่ เนื่องจากจะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงให้ศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์โอกาสอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ นอกจากนี้ชาวพฤษภอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดหรือค่าใช้จ่ายสำหรับความสะดวกสบายและบันเทิงมากขึ้น ดังนั้นควรวางแผนทางการเงินและควบคุมการใช้จ่ายอย่างเข้มงวด ด้านการเรียน ด้วยพลังดาวพุธทำให้ชาวพฤษภมีสมาธิและความตั้งใจจดจ่ออยู่กับการศึกษาเล่าเรียนมากขึ้นเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆไม่ว่าการเรียนในระบบหรือการศึกษาด้วยตนเองก็ล้วนประสบผลสำเร็จดี อย่างไรก็ดีการเรียนที่ดีจำเป็นต้องใช้ความอดทนและความขยันหมั่นเพียรเนื่องจากจะต้องเผชิญกับอุปสรรคบางประการที่ท้าทายจิตใจและกำลังกายแต่หากมีสมาธิจดจ่ออยู่กับศาสตร์แล้วปัญหาเหล่านี้ย่อมผ่านพ้นไปได้ คนที่เกิดราศีพฤษภมักจะมีบุคลิกที่มั่นคงน่าเชื่อถือ และอดทนพวกเขามักจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์และจริงจัง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจดูเป็นคนที่เย็นชาและยึดติดกับความคิดของตนเองมากเกินไปในด้านดวงชะตาและโงเ่เฮงคนราศีพฤษภมีคู่ราศีเสริมดวงและเพื่อนส่งเสริมดวงที่สามารถเติมเต็ม และช่วยให้ชีวิตมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นหนอ คู่ราศีเสริมดวงของคนราศีพฤษภคือราศีกรกฎราศีตุลและราศีมังกรคนราศีเหล่านี้มีบุคลิกที่แตกต่างจากราศีพฤษภอย่างสิ้นเชิงแต่กลับเติมเต็มความขาดหายไปได้อย่างลงตัว ราศีกรกฎเป็นคนที่มีพลังงานสูงกระตือรือร้น และรักความท้าทายพวกเขาจะช่วยผลักดันให้คนราศีพฤษภออกจากกรอบความคิดที่ตายตัวและมองโลกในแง่มุมใหม่ๆมากขึ้น ราศีตุลเป็นคนที่มีความสมดุลชอบความงามและมีไหวพริบปฏิภาณพวกเขาจะช่วยนำความละเอียดอ่อนความอ่อนโยนและศิลปะมาสู่ชีวิตของคนราศีพฤษภซึ่งมักจะตรงไปตรงมาและเน้นแต่เรื่องการงานเกินไป ราศีมังกรเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลกล้าได้กล้าเสียและมีพลังบารมีเหนือคนอื่นพวกเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนราศีพฤษภกล้าที่จะก้าวออกจากกรอบและเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้น นอกจากคู่ราศีเสริมดวงแล้วคนราศีพฤษภยังมีเพื่อนส่งเสริมดวงที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตของพวกเขาด้วยเช่นกันเพื่อนที่ดีที่สุดคือราศีกุมราศีธนูและราศีมีน ราศีกุมเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมีจินตนาการบันดาลใจและเป็นตัวของตัวเองสูงพวกเขาจะทำให้คนราศีพฤษภได้มองโลกในมุมที่แปลกใหม่และท้าทายความคิด ราศีธนูเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมีความกระตือรือร้นและรักการผจญภัยพวกเขาจะพาคนราศีพฤษภไปสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆและเรียนรู้สิ่งต่างๆนอกเหนือจากชีวิตประจำวัน ราศีมีนเป็นคนที่อ่อนไหวและเข้าใจผู้อื่นได้ดีมีน้ำใจและมองโลกในแง่บวกพวกเขาจะเป็นผู้ให้กำลังใจสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเติมเต็มชีวิตด้วยความรักและพลังบวกให้แก่คนราศีพฤษภ โดยสรุปแล้วถึงแม้คนราศีพฤษภจะมีบุคลิกที่ดูเยือกเย็นและยึดติดกับความคิดของตนเองค่อนข้างสูง แต่พวกเขาก็สามารถได้รับการเติมเต็มและความสมดุลในชีวิตจากคู่ราศีเสริมดวง และเพื่อนส่งเสริมดวงซึ่งจะช่วยให้พวกเขามองโลกในมุมมองใหม่ๆมีประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลายและสร้างสมดุลระหว่างการทำงานและความสุขในชีวิตส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคศ สองพันยี่สิบสี่ พบว่าด้านความรักจะมีทั้งขึ้นและลงทั้งในกลุ่มคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว และกลุ่มคนโสดโดยมีรายละเอียดตามลัคนาดังนี้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภที่มีคู่ครองอยู่แล้วจะต้องเผชิญกับความท้าทายของชีวิตคู่เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีในด้านลบซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาความไม่เข้าใจกันมีการโต้เถียงทะเลาะวิวาทกันบ่อยครั้งหากไม่ระมัดระวังอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ในชีวิตคู่ได้ดาวราหูย้ายเข้ามาในราศีกันซึ่งเป็นราศีเพื่อนของพฤษภก็จะทำให้มีความระแวงสงสัยหวาดหวั่นว่าปัญหาอดีตจะกลับมารบกวนชีวิตคู่ อย่างไรก็ดีแม้ดวงด้านความรักของคนมีคู่จะพบกับอุปสรรคขวากหนามแต่ก็ยังมีโอกาสฟื้นฟูสัมพันธภาพได้เนื่องจากดาววาดเป็นดาวประจำราศีของพฤษภจะส่งผลบวก ให้มีความละมุนละม่อมอ่อนน้อมถ่อมตนเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคู่ครองหากสามารถควบคุมอารมณ์และพูดคุยกันด้วยสติก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ความรักความผูกพันจะคงอยู่และกลับมาสู่ความสมดุล ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดราศีพฤษภในเดือนนี้จะมีโอกาสได้พบรักใหม่ ตามอิทธิพลของดาวเสาร์และดาวศุกร์ที่จะมาปลุกปั่นให้เกิดแรงบันดาลใจและความรู้สึกหวงแหนผูกพันแต่อย่างไรก็ตามดาวราหูก็อาจทำให้เกิดความสับสนลังเลใจและระแวงสงสัยผู้อื่นเช่นกัน อีกปัจจัยสำคัญคือดาวพลูโตที่โคจรผ่านราศีมิถุนซึ่งเป็นราศีเพื่อนของพฤษภจะกระตุ้นให้อยากควบคุมเป็นใหญ่เหนือผู้อื่นมีความตั้งใจแน่วแน่ในการตามหารักแท้แต่ก็อาจเกิดอคติจนเสียโอกาสดีๆได้ชาวพฤษภจึงต้องใช้สติปัญญาและความละมุนระมัดระวังในการเลือกคู่ โดยรวมแล้วด้านความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะมีทั้งความสุขและอุปสรรคปะปนกันไปจำเป็นต้องใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตคู่อย่างระมัดระวังควบคุมอารมณ์และหลีกเลี่ยงการโต้เถียงทะเลาะกันสำหรับคนโสดต้องตัดสินใจด้วยความรอบคอบไม่ใจร้อนหรือคิดมากจนเกินเลยเพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางของความสับสนหรือเสี่ยงที่จะหลงทางผิด ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ